สวัสดีครับเอฟซีทุกท่าน
ติดตามแล้วนะคะ เวลาแม่ครูลงไลฟ์หรือว่าลงอะไรมันจะ
วันนี้แม่ครู
มันก็จะกระเด้งขึ้นไปแล้วว่า
ก็ได้พาพวกเรา
วันนี้มีตัวเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้น
ทุกท่าน มาเอาหวยรัฐบาลไทย กับเจ้าย่านะครับ
สะกดว่าแม่ครูแอ๊วพารวยค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะแม่ครูแอ๊วพารวยมันก็จะมีช่องยูทูบของแม่ครูเอง
เดี๋ยวเราติดตาม
กดติดตาม
ตัวเลขกับแม่ครูกันเลยนะครับ
ท่านแต่ เรียกแม่แม่ท่านมาดู ก็ พ่อครูถ่ายให้หน่อย พ่อครูจะทำจะไอ้นี่ปะไรป่านี่
ทำอยู่ นี่นะครับ แม่ครูก็ได้ เอาตัวเลขให้กับพวกเราเลยนะครับ ก็มีบรรดาแม่ๆมาดูว่า ตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ
เชิญค่ะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าสะกดหรอกค่ะไม่น่าจะสะกด <laughs> มันชัดเจนมากเข้าไปดูเลยค่ะพ่อ
อ่า
จะมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับ
เขาจะละคนกันเบิ่งเท่าละสามบ่
อันน้ำมันเป็นไม่ดีนะ
ไปข้างหน้าค่ะ
บ่เปิดฟ้าก็ไม่กิน
กินบ่ได้เลยเนาะ
เอ้า ว่าว่างมันถือกันเนาะ
โอ้ย กินแค่หัวโน่เลย ยาให้มันท้อน
เห็นบ่
แดงๆกิน
ครับบ่
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า
พอรับ
แม่ครูปะตัวเลขแล้วก็ให้ชาวบ้านท่านมาดูนะครับ ตอนนี้
เบิ่งกันหน้าตาดี
ครับ
ที่ยังเอามาสีตาพุ่น
ดีตาอยู่
เออเออกับบ่ค่อย เป็นไหน
มันเป็น
ถ่ายยัง ถ่ายอยู่ใช่ไหมโอเค ค่ะนี่นะคะแม่ครูวันนี้แม่ครูก็มาเอ่อทำพิธียันบนนะคะ ลูก
เกียวด้วย
ทำพิธียันบนของหวยรัฐบาลไทยนะคะ
อ๋อ
คุณแม่เห็นอะไรคะ
ค่ะพาซอง
เห็นเป็นตัวเลขอะไรคะ
ตรงนี้เห็นเลขสี่
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราไปดูกันว่าคุณแม่แกเห็นอะไรนะคะ เพราะว่าแม่ครูกำยานแล้วก็ยันบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า ก็เป็นจะเป็นที่ตรงกับที่แม่ครูเห็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นตัวไหนคะ
ไอ้ขีดมาอย่างเงี้ยก็เลขสี่ ตรงนี้เลขสี่ตรงนี้ขีดอีกเลขหนึ่งหรือเปล่า
นั่นเลขหนึ่งด้วยน่ะ ทีหนึ่งคือ
เนี่ยเหรอ
อันลานั่นเลขหนึ่งน่ะ
นี่เลขสี่
ตัวเทิงๆน่ะ
ตั้งแต่ดับเทียนหน่อย คุณแม่บอกว่าเห็นเลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ แต่ว่าเลขธูปแล้วก็เลขยันบนนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะจะเขียนลงไปอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับส่วนตัวนะคะ ของแม่ครูนะคะ ก็ จะเป็นตัวนี้นะคะ นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ คือวันนี้เป็นวัน เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวันคืนคืนแห่งเอ่อ <laughs> เขาเรียกอะไรนะคะว่าครูคืนมาหอนใช่ไหมคุณพ่อคะเป็นยังไงบ้างคะงวดที่แล้วคุณพ่อถูกไหม
บ่บ่ไปบ่ทัน
ไปไม่ทัน
อ่า มันก็ออกเครื่องสามตรง
นี่นะคะคุณพ่อที่ที่ท่านถูก ที่ท่านถูกแล้วก็เป็นคนสร้างที่นี่นะคะ ก็คือสร้างศาลสร้างลายย่าขึ้นมานะคะ คนในชาวบ้านที่นี่ก็มีความศรัทธาเคารพศรัทธากับเจ้าย่าสร้อยฟ้านี้มากนะคะเจ้าย่าตะเคียนทองอะนะคะ ก็เดี๋ยว เรามาสรุปตัวเลขกันนะคะ เดี๋ยวดูดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ กำลัง กำลังดูอยู่ว่าตัวไหนนะคะ
พูนผู้กันผู้กันเทียง
เดี๋ยวพ่อครูเอา เอาไปให้แฟนคลับดูหน่อยว่าเป็นตัวไหน ให้ลูกจ๋าดูใน YouTube ไปส่องดู ไปดูด้วยกัน
เนี่ยครับเราไปเดี๋ยวเราไปตามดู ตัวเลข ด้วยกันนะครับ
งวดก่อนกับเพิ่นเบิ่งไข่ของเพิ่นอยู่เด้ถือทั้งสามตัวอยู่เด้ เออนี่ไง
พ่อเห็นตัวไหนคะ
นี่นะครับ สรุปยังเราจะมาดูกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเห็นตัวไหน
อืมเจ็ดเขาว่ามันเจ็ดหาน่ะ
เออ
อันสุดท้ายน่ะ
ตัวขาวมันเดียว
อันสุดท้ายว่ามันเจ็ดหา
เห็นนี่ยังก็ครับแม่
เจ็ดหานี่ล่ะ
อ๋อเจ็ดห้า
อืมอันทางใต้น่ะมันเป็นจังซี่ไหม
ครับ ครับ
แต่ก็จังซี่
ครับ
บานกับทั้งเทิงก็เป็นเลขหนึ่งอยู่เด้
ใช่
อืม ทั้งเทิงก็เป็นเลขหนึ่งแต่ว่าก็เห็นเจ็ดห้าดีครับ
เจ็ดห้า
ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่แม่ครูปะด้วยกันนะครับ บรรยากาศชาวบ้านกำลังดู
นี่เลขเจ็ดนะคะ นี่เลขศูนย์และนี่เลขห้านะคะเจ็ดศูนย์ห้านะคะ
นี่
นี่เจ็ดนะคะ นี่ศูนย์
เออ
นี่ห้านะคะ
มันสิออกตัวเก่าเด่น
เฉลยนะคะ
เจ็ดศูนย์ห้า
ค่ะเจ็ดศูนย์ห้าค่ะ ข้างล่างสามสองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ
แม่ครูฟันธงว่าเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าข้างล่างสามสองค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้าข้างล่างสามสองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ